ตัวเองจะมาขึ้นมึงกูได้ยังไงอะ
ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะมึงแดกหรูอยู่สบายขนาดนี้ทุกวันนี้กูกินอะไรกูไก่บ้านกูกินมาม่า
มาม่านั่นคืออร่อยสุดแล้ว
มึงให้กูแดกอย่างอื่นบ้างไม่ได้ไม่ได้หรือเปล่า
ทำไมล่ะตัวเองมาขึ้นมึงมึงขึ้นกูได้ยังไง
เฮ้ยมึงคุยของใส่กูเลยเหรอ
ก็โมโหไง
มึงทำไม
กูจะหาผัวใหม่กูโกรธมึง ไอ้นายไอ้นาย
หาผัวใหม่ <laughs> กูรอเวลานี้มานานแล้ว วันของกูล่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
นี่ก้อย
หืม
กินอะไรดีจ้าวันนี้
ยิ้มหวานอะไรอ่ะ
เอาคิดถึงไงนานๆมาเที่ยวด้วยกันที
<laughs> แต่ตัวนะตะกี้
นั่นสิจ้าเอาเป็นแฟนกันนั่นสิเออ
ได้จ้ะ นี่เขาสั่งอาหารทะเลไว้เยอะมากเลยเพราะว่าอยากกินน่ะ
เยอะ แล้วตัวเองสั่งไปยังอ่ะ
สั่งไปแล้วเดี๋ยวเขาโทรไปสั่งไว้ก่อนลองกินนะ
โอ้ย สั่งเยอะแดกแพงเลยอีก้อยเอ้ย
พูดอะไรอ่ะ
เปล่าจ้าตัวเองโอ้
อาหารทะเลนะ
จ้าได้จ้าโอ้ยบรรยากาศดีจริงๆ
เออ
โอ้ยที่รักอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่สั่งอะไรมาเยอะขนาดนี้
ก็ของกินก็อาหารก็เมนูมันก็เยอะอยู่แล้วไหมอ่ะ
มันเยอะไปหรือเปล่า
มันไม่เยอะไปเลยกินต้องกินให้อิ่มให้เหน็บอิ่มหนำสำราญก็เต็มโต๊ะไปเลยสะใจนานๆจะมาทีไงที่รัก
นี่คุณเงินมันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ กินให้มันรู้จักพอดีหน่อยสิเหลือขึ้นมาทำไงเททิ้งอีก
ไม่เท เหลือก็ห่อกลับบ้าน นานๆจะมาทีโถเอาให้มันมีความสุขมีความสุขต้องสุขให้สุดตัวเอง
ถึงบ้านหอเสียบูดไม่ได้กินเอาเรื่องจริงเลยนะ เขาขออะไรตัวเองอย่างนึง
ตัวเองเดี๋ยวเราก็มาใหม่ก็ได้ชุดมันไม่ได้พร้อมจะมาขอแต่งงานตอนนี้ได้ยังไงเราแล้วก็เหม็นกลิ่นปลาส้มขนาดเนี้ยไปขอที่ดีๆสิ
ขอเนี่ยคือขอให้มึงเนี่ยใช้ตังค์น้อยๆหน่อย
ตัวเองจะมาขึ้นมึงกูได้ยังไงอะ
ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะมึงแดกหรูอยู่สบายขนาดนี้ทุกวันนี้กูกินอะไรกูไก่บ้านกูกินมาม่า
มาม่านั่นคืออร่อยสุดแล้ว
มึงให้กูแดกอย่างอื่นบ้างไม่ได้ไม่ได้หรือเปล่า
ทำไมล่ะตัวเองมาขึ้นมึงมึงขึ้นกูได้ยังไง
เฮ้ยมึงคุยของใส่กูเลยเหรอ
ก็โมโหไง
มึงทำไม
กูจะหาผัวใหม่กูโกรธมึง ไอ้นายไอ้นาย
หาผัวใหม่ <laughs> กูรอเวลานี้มานานแล้ว วันของกูล่ะ กูจะมีเมียใหม่ ก่อนจะไปกูขอสักดอกเถอะมึง
ตัวเองคู่นั้นเขาดูเครียดกันมากเลยอะ
น่ากลัวจังเลยตัวเองอย่าให้คู่เราเป็นแบบคู่นั้นเลยนะ ประคับประคองกันไว้อย่าให้ทะเลาะกันแบบคู่นั้นเลยก็ขอเถอะตัวเอง
ได้ตัวเองแต่ว่าก่อนอื่นอะคือวันนี้เครื่องสำอางมันลดเครื่องสำอางลดนะตัวเองเขาอยากซื้อมากเลย
นะ ตัวเองจ๋าช่วยกันประหยัดประหยัดหน่อยได้ไหมจ๊ะเศรษฐกิจมันไม่ดีนะจ๊ะตอนเนี้ย
ของมันต้องมีตัวเองมันยังไม่มีเลย
โอ้ยแล้วตัวเองไม่เห็นคู่นั้นเหรอเราก็ไม่อยากทะเลาะกันเหมือนคู่นั้นนะเห็นไหมล่ะเราอยากประคับประคองอ่ะให้มันอยู่นานๆอ่ะได้ไหมตัวเอง
อืม เนอะ
โอ้ยเนี่ยก็มาอ้อนแบบเนี้ยเราก็ต้องให้ทุกครั้งอะแต่ว่าเขาขออย่างนึงได้ไหมตัวเอง
ขออะไรคะ
ซื้อแค่อย่างเดียวนะจ๊ะ
ได้สัญญาเลย
อ่ะ
นะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งซื้อแค่อย่างเดียวนะจ๊ะ
ว่า ซื้อแค่อย่างเดียวค่ะสัญญา
โอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค
โอ้ย โอ้ย ตัวเองอิ่มหรือยังจ๊ะ
อิ่มแล้วค่ะตัวเองคิดเงินเลย
โอ้ยกินนิดเดียวเองอะ
นี่มันอิ่มแล้ว
น้องครับเก็บตังค์เลยครับน้อง
ได้ค่ะ
ตัวเองขอบัตรหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ครับ
อ่า กี่บาทฝากลูกเลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
อืม
อืม
อืมกินอะไรไปมั่งเนี่ย
ตัวเองกินอะไรอีกไหมเขากินไปนิดเดียวอะ
เอ่อพี่คะ ขอโทษนะคะ คือ มันบัตรมันรูดไม่ได้อะค่ะ
อ๋อเครื่องที่ร้านมีปัญหาใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ค่ะพี่ คือมันขึ้นว่าวงเงินเต็มอะค่ะ
วงเงินเต็ม
ใช่
มันจะเต็มได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่
ตัวเองจ๋าแล้วเมื่อกี้ตัวเองซื้ออย่างเดียวหรือเปล่าจ๊ะ
ซื้ออย่างเดียวเลยค่ะ
ซื้ออย่างเดียวมันจะเต็มได้ไงวะ
ไม่รู้อะพี่
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยสาวๆ
รู้รัวเลย ฮะเดี๋ยวบอกซื้ออย่างเดียวไง
ซื้ออย่างเดียวจริง
ซื้ออย่างเดียวอะไรนี่เขาไม่ได้เรียกซื้ออย่างเดียว
ก็เขานั่งซื้ออย่างเดียวเลยเขาไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลยเขาไม่ได้ยืนซื้อเขาไม่ได้ลุกไปซื้อเลยเขานั่งซื้ออย่างเดียว
โอ้ยตัวเองที่บอกว่าให้ซื้ออย่างเดียวอะคือซื้อแค่อย่างเดียวไม่ใช่นั่งซื้อของอย่างเดียวนั่งซื้อของอย่างเดียว ซื้อชิ้นเดียวเข้าใจเปล่าไม่ขอมไม่เลยเนี่ย ทำยังไงกับเธอดี
ก็ตัวเองพูดไม่ครบนี่ก็เขานั่งซื้ออย่างเดียวก็คืออย่างเดียวแล้วเขาไม่ผิดอะ
เอาไงทีนี้
ทำไงล่ะก็ซื้อแล้วอย่างเดียว
อ่ะกูก็อย่างเดียวเหมือนกันตอนเนี้ย
อย่างเดียวแหละ
ล้างจานอย่างเดียวล้างจานอย่างเดียวไอ้น้องตีฟองหลังร้านเลย
ใครล้าง
ฉันล้างก็ได้นี่ก้อยนะก้อยทำไมนะทำไมต่อให้เธอใจร้ายกับฉันฉันก็ยังรักเธอ
พี่ฟองพร้อมแล้วพี่มาล้างจานเลย
เฮ้ย รู้เลยอีเวน
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า